นครศรีธรรมราช เมื่อวานนี้ที่ท่าศาลา คนคุ้มคลั่งอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนำกำลังไประงับเหตุห้องแถวหน้าอู่ซ่อมรถ ผู้ก่อเหตุชื่อนี้ก็อายุ ยี่สิบแปดกำลังอาละวาดทำลายข้าวของในบ้านปิดประตูขังตัวเอง นี่ ปรากฏข้าวของรถราที่สองแถวรับจ้าง ถูกทุบเสียหายอย่างมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งของลูกค้า ตำรวจต้องเข้าไปพร้อมกับไม้งามไม้งามนี่เป็นสัญลักษณ์คู่กับการหลอน
ใช่ค่ะ
อ่า ภาพที่ท่านผู้ชมมันเข้าไปตบพวกพวกไม่ใช่ตำรวจนะ
พ่อค่ะ
หลังจากที่ไม้งามล็อกเอาไว้พ่อถึงกล้าตบนะ
อืม
ตบไปทีแล้วก็ต่อยไปอีกที
ใช่ค่ะ
ตำรวจห้ามไม่ทัน เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเดี๋ยวกลับมาครับ